เข้าวงมาครับน้องเกต จุกขึ้นมาแล้วตีสวนคืนแล้วคากลับครับผมโอ้โห เอาดีครับ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของประธานหนูได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแกะเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับตาศรีสะเกษจะเปิดขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหน จบครับ โอ้โห drop ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับผมใบนี้ เอาครับกลับสวัสดีพี่ทั้งเกือบเก้าร้อยคนด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับผม ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับ <coughs> เอาครับมาร์คลพบุรีครับ ไม่รอลีเลยเข้าวงมาลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วใส่คาที่โอ้โหสลับดอกอย่างนี้ก็เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปเลยฮะ โอ้โหดูครับตีลูกนี้ครับนิ่งสนิทเลยฮะโอ้ย ตีแม่นมาก ตีโคตรดีครับเอาครับทีมของประธานหนูลูกนี้ส่งน้องเกตไปครับ เข้าวงมาครับน้องเกต จุกขึ้นมาแล้วตีสวนคืนแล้วคากลับครับผมโอ้โห เอาดีครับ คนละทีสองทีครับลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาที่ไปเลยครับผม นั่นทีมของประธานหนูฮะ เรามาดูครับลูกนี้มาร์คลพบุรีก็ไม่ยอมเหมือนกัน จบไปใบนี้แล้วเลยหัวโอ้โหเสียดายครับผมใบนี้จะโดนต่อเนื่องนี่ มันนะฮะ โอ้โหยกเลยไปหน่อยนึงครับมาร์คลพบุรี เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้มาร์คเข้าวงมาครับ ลูกนี้ จกขึ้นมาปังโอ้โหแล้วใบที่สองเช็ดไปครับ เอาครับอย่างนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า ทีมของประธานหนูนี่มีโอกาสเก็บแต้มคืนนะครับผมนะในไม้นี้ เอาครับบอยลพบุรีขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะ ตาศรีสะเกษครับ ตึบ drop ขึ้นมาลูกนี้โอ้โห หลุดอีก หลุดหรือเปล่าฮะ โอ้โหมาครับกับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน กว่าคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับทุกคน เอาครับลูกนี้เก็ตชุมพรครับเข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดอีกแล้วครับผมหนึ่งสองแต้มในสนามโอ้โห เปิดมานี่เป็นติดเลยฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมบอยลพบุรีลูกนี้จะทำยังไงครับเจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้บอยลพบุรีจบครับตึบ โอ้โห ใบนี้ขึ้นคอนโซลมาอยู่ข้างล่างแก่นครับ น้องเกตครับ ตีโดนรับสอง ตีติดรับสามเข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วใส่ข่าวโอ้โห โคตรหนักแน่น อยู่ดีๆก็แม่นเฉยเลยนะฮะ จบขึ้นมาปังโอ้โหในรอบชิงชนะเลิศ นี่ฮะรอบชิงมันต้องประมาณ สามสี่ ทุ่มนี่กำลังดี คนดูนี่โคตรเยอะฮะ บางรายการ ผมเคยไปถ่ายรอบชิงครับผมเที่ยงคืนตีหนึ่งพี่ๆหลับกันหมดแล้วใช่ไหมฮะ นี่ครับรายการที่เขาวางแผนรอบชิงมาดีๆอย่างนี้ฮะ คนดูจะเยอะอย่างนี้นะฮะ โอ้โหสุดยอดครับผมพี่บอยครับจบครับตึบ โอ้โห คือผมไปที่ไหนนะครับผมอยากไปถ่ายอะผมก็อยากถ่ายให้ คนดูรอบชิงวันนั้นนี่เยอะนะครับผมนะก็ประธานฝ่ายจัดการแข่งขันทั่วประเทศครับนี่ครับเวลานี้ครับมันคือเวลาทองครับผมนะในคู่ชิงชนะเลิศครับผมนะคนดูเขาจะได้ดูกันครับนะ อย่าไปจัดครับตีหนึ่งตีสองครับรอบชิงเขาหลับกันหมดแล้วนะครับผมนะ